ขอเสียงคนฮักเขา แต่ว่าเขาบ่ฮักดังๆ เลย
อ้ายเจ็บแม้ตายเจ้าฮู้บ่ ในวันเจ้าควงคนหล่อ มาเดินเคียงคอต่อหน้าต่อตา เหยียบใจอ้ายพัง เมื่อเห็นเธอไปบังตา ฉีกอ้ายถิ่มคือจั่งเศษผ้า เขาหมดราคาแล้วโยนทิ้งไป แล้วสิมาเอาเช็ดน้ำตา สิ่งของที่มันไร้ค่ากลับมีราคาบนเจ้าหัวใจ สิแม่นอยู่บ่ มันคือสิบ่เป็นไป ผ้าขี้ริ้วกับแก้มใสๆ จะมองมุมไหนก็บ่สมกัน วาสนาอ้ายคืออ้ายกระจอก เช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอก คงเกินหน้าที่ของมัน อ้ายเจ็บพอแล้ว ขอจงเลิกแล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวัน ทางใดทางมัน เสนออ้ายว่า เก็บเอาน้ำตาคืนค่าไฟ เฮียนฮู้จากขาลงใจ สิได้เข้าใจของแท้การดา รถความเหตุการณ์คงสอนให้น้องฮู้ว่า สิ่งสิ่งนั้นเป็นของมีค่า ของเหนือเวลา ที่เสียมันไป ได้ได้
เอาฤกษ์กี่ทุ่มนะ เอาฤกษ์กี่ทุ่มนะ
เที่ยงคืน อ้ายก็เปรียบเสมือนผ้าขี้ริ้ว บ่สมแก้มใสๆ ของเจ้าดอกแม่ ขอเสียงผู้บ่าวโรงงานอกหักแหน่เป็นหยัง โอ้ ขอบคุณครับผม ครับ
โอ้ ขนาดนี้แล้วนะ ไม่ใช่ ครั้งแรกยังขนาดนี้ ครั้งต่อไปยังขนาดนี้ แต่แห่นาคแต่อะไรไป ไม่มาดู
เช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอก คงเกินหน้าที่ของ อ้ายเจ็บพอแล้ว ขอจงเลิกแล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวัน ทางไผทางมันเสด็จมา หอดบ่เนาะ เก็บเอาน้ำตาคืนกลับไป ไม่เนาะ เฮียนฮู้จากการบอก สิได้เข้าใจ ของแท้การดา เพื่อความผิดหวัง คงสอนให้น้องรู้ว่า สิ่งสิ่งนั้นเป็นของมีค่า ต่อเมื่อเวลา ที่เสียมันไป ไปพาเจ้าสู่เจ้าส้นครับ อะไรไป ขอบคุณมากนะครับ เวลาพอหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาทายน้ำใหม่ครับ เดี๋ยวไม่ได้พอน้ำอายนี่โดนไรครับ เอาไทยผู้หนึ่งไทยร่วมเนาะ ส่งอันเนี่ยก็แอร์ดรอปไปกันนะครับ แอร์ดรอป แอร์ดรอป แอร์ดรอปครับ ขอบคุณมากครับผม เอาช่วงนี้พี่น้องครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ไอ้บอลซ่อนบ่ มันหลอกไว้ได้ละเอียด บ่รอพอดี เงินหน้ากะเฮ็ดชีวิต ดีแน่ตั้งแต่มีเงินหลาย เด้อนางเด้อ เด้อเด้อละเด้อนางเด้อ ผมได้สวัสดีเลยครับ ครับ ผมขอ
โอ้ยเนาะ
เอาเชิญคุณเอกขึ้นเวทีครับ โอ้ยเนาะ ไม่อยากลองอยากสิเพลงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวโพสต์ได้เลย หมอลำเรื่องครับ หัวหน้าร้องหลายครับพวก
โอเค
บอกหยอกไอ้
เราไปหาใหม่นะครับ พี่น้องแฟนครับ
ครับ เอาช่วงนี้นะครับ เป็นการบ่เสียเวลานะครับ พี่น้องทุกคนครับ นางเอกน้อยเสียงตักซอไหน อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ครับ